ผ้าจีนครับ ผ้าจีน
นี่แดงลึ่งเลย อย่าเอาแล้วนี่
เนื้อล้วนๆ สวัสดีครับ อ้ายขุนตะวันครับ วันนี้ทำเมนูอย่างครับ
อันนี้ผ้าจีนครับ
โอ้ จีนควายนะครับ ผ้าจีนครับ ผ้าจีน
นี่แดงลึ่งเลย อย่าเอาแล้วนี่
เนื้อล้วนๆ นี่นะครับ จีน หรือว่าเนื้อนะครับ ย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ จะผ้านะครับ สูตรเชฟขุนตะวัน อันนี้นะครับก็คือ ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็พริกขี้หนูซอยนะครับ มะนาวนะครับ มะนาว แล้วก็หอมด่วนหรือว่าสะระแหน่นะครับ สะระแหน่ บ่ใจ้สาระแหน่เนอะ มีน้ำป๋านะครับ ส่วนประกอบ ออกกันข้างๆ ก่อนนะครับ น้ำป๋า ก่อนจะผ้า ก่อนจะยำนะครับ ใส่เหียแก้ว ใส่ผงชูรสลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ มะนาวนะครับ คนให้เข้ากันครับ เอาละครับ เมนูนี้เนื้อล้วนๆ นะครับ ก็จะได้เข้าเนื้อนะครับ ยำแล้วทิ้งไว้สักกำนะครับให้มัน เนื้อดูด น้ำปลากับมะนาวเข้าไปนะครับ จะได้กระล่อมกระล่อมเนาะ
สองก๊อก
นะครับ ใส่ใบสะระแหน่ลงไปละ ใส่ใบสะระแหน่ ไม่ใช่สาระแหน่นะครับ สะระแหน่หรือว่าหอมด่วน
แต่ขนมเส้นมันมีโลเดียว แต่ละกันไหนก็หมูหัน
ลักกิมตีนนะครับ จับพริกจับเกลือดีขนาด น่ากินขนาดนี้ ลาหมอจิ้มเลย
อ๋อนะครับ นี่นะครับ ผ้าเนื้อของเรานะครับ นี่นะครับ แดงๆ ปะลึงเลยเนอะ เดี๋ยวก่อนกินก่อนนะครับ เนี่ย ขาวก็หา หอมกับเนาะ
ตะวัน
นุ่ม เปื่อย เหมาะขนาดครับ เออเลย
อื้อหือ น้ำลายปุ๊ คลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เข้ามาดูมาชมมาติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตัวนะครับ วันนี้ขอตัวกินผ้าจีนก่อนแล้วเนอะ